สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องปัญหาของคู่รักยอดฮิตเลยค่ะ ทั้งคู่ของ Apple เองก็เป็นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแฟนเสร็จไวหรือว่าต่อรอบไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็วันนี้เองนะคะ Apple เจอกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ Balance X นั่นเองนะคะ หน้าตาของเขานะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ตัวนี้นะคะดีมากๆเลยค่ะ หลังจากที่คุณแฟนนะคะทานไปนะคะ คือช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เสร็จเร็วหรือว่าต่อรอบมากไม่ได้นะคะ ตัวนี้นะคะช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาจะช่วยให้หลั่งช้ามากยิ่งขึ้นนะคะ แถมต่อรอบได้สบายๆเลยค่ะ คือดีมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญคือทานง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ทานก่อนมีกิจกรรมเพียงแค่ สิบห้า นาทีนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะมีตัวช่วยหรือว่ามีกิจกรรมบนเตียงนะคะ ได้อย่างมีความสุขมากๆเลยค่ะ หนึ่งกล่องของเขานะคะ มีทั้งหมด สิบ แคปซูลด้วยกันนะคะ ก็ตัวนี้คือดีมากๆเลย ช่วงนี้นะคะเขาก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ จากกล่องเพียงละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ วันนี้นะคะเหลือโปรโมชั่นเพียงละเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ที่สำคัญซื้อ สอง แถม หนึ่ง ด้วยนะคะ มีเก็บปลายทางอีกด้วยนะคะ แบรนด์ของเขานะคะก็ได้รับออ ยอรับรองอีกด้วยค่ะ มีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ตัวนี้นะคะการันตีค่ะ ถ้าไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน สอง เท่าเลยนะคะ คือดีมากๆเลย คู่รักขอให้เป็นแฮปปี้มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาข้างต้นดังกล่าวนะคะ หรือว่ากำลังหาตัวช่วยนะคะที่จะฟื้นฟูเยียวยาความรักของคุณนะคะ ก็ Apple แนะนำตัวนี้เลยนะคะ Balance X ค่ะ ก็แนะนำเลยค่ะ ก็เพื่อนๆไปหาลองมาทานกันนะคะ
บาลานเอ็ก นวัตกรรมอาหารเสริมสำหรับท่านชาย ปลอดภัย อัดแน่นด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถั่งเช่า ไวอาก้าแห่งเทือกเขาหิมาลัย ช่วยขยายหลอดเลือด เสริมสร้างฮอร์โมนเพศชายให้มากขึ้น เพิ่มโอกาสการมีบุตร โสมเกาหลี ลดอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ เห็ดหลินจือ ยาจีนชั้นสูงฉายาเทพเจ้าแห่งชีวิต มีฤทธิ์เสริมระบบภูมิคุ้มกันร่างกาย ลดความดันโลหิต โกจิเบอรี่ เพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน กระชายดำ สมุนไพรอีกชนิด มีสรรพคุณช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ทำให้ท่านชายฟิตปั๋ง เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มขนาดแข็งตัวได้เต็มที่ ให้คุณอึดได้ดั่งใจ ตอกย้ำความมั่นใจด้วยรีวิวจากผู้ใช้จริง
เมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดของน้องชายนะครับ ที่มันใหญ่โตขึ้นนะฮะทำให้น้องชายของเรานะครับ ตื่นตัว ได้เต็มที่ดีกว่าเดิมด้วยครับ
ทาน หนึ่ง เม็ดก่อนไปปฏิบัติ สามสิบ นาทีนะครับ มันจะช่วยทำให้คุณมั่นใจมากยิ่งขึ้น ทำให้ตรงนั้นแข็งตัวได้ดียิ่งขึ้น และการมีเพศสัมพันธ์ทำให้ตรงนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ
สำหรับท่านใดที่มีปัญหาน้องชายไม่แข็งเบิ้ลรอบไม่ไหวหลั่งเร็วแตกไวผมแนะนำเลยครับบาลานซ์เอ็กนะครับสุดยอดยาหำแข็งแห่งปีกินหนึ่งเม็ดเย็ดคางเหลืองแน่นอนครับ
ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวช่วยนะครับทำให้ผมนะครับแข็งเร็วขึ้นนะครับกินไปแค่สิบห้านาทีนะครับแข็งมากๆเลยนะครับยังแก้ปัญหานะครับเรื่องปัญหาหลั่งเร็วอีกด้วยนะครับถ้าทานต่อเนื่องนะครับขนาดก็จะเพิ่มอีกด้วยนะครับ
ใช้ดีมากแม่ขอบอกว่าแม่เยี่ยมค่ะชอบเยี่ยมแล้วผัวก็เย็ดมันมากถ้าได้ทานตัวนี้ไปค่ะ
ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.ฟิตปังด้วยโปรโมชั่นพิเศษจากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท ฟิตต่อเนื่องวันนี้ซื้อ สอง กล่องแถมฟรีอีก หนึ่ง กล่อง จัดส่งฟรีทั่วประเทศและบริการเก็บเงินปลายทาง